นี่เด้อจ้า เห็ดที่ฉันจิมาเก็บจ้า เห็นบ่จ้า ตัวนี้นี่ไม่ต้องใช้มีดจ้า เด็ดเอา นี่เด้อจ้า ถ้าเป็นคนไทยบ้านเองเรียกเห็ดขายาวเด้อจ้าเด้อ เห็ดขายาวเพราะว่าขาเพิ่นจะยาวจักหน่อย นี่เด้อจ้า หลายอยู่จ้า ฝั่งนี้หลายหลายจ้า เห็ด บ่ใช้กรรไกรตัดดอกจ้า เพราะว่าอันนี้มันเชิงเซาะอยู่จ้า เลือกเอาแต่ดอกใหญ่ๆจักหน่อย มันหลายอยู่เห็ดตัวนี้ นี่เด้อจ้า เห็ดขายาว แต่ว่าภาษาฟินแลนด์เรียก suppilovahvero ถ้าว่าออกเสียงบ่ถูก คนไหนที่เคยอยู่ฟินไทยนี่ก็ขอโทษขออภัยเด้อ ออกเสียงได้ส่ำนี้เด้อจ้า นี่จ้ะ หลายบ่จ้ะ เยอะแยะเลยจ้ะ กินได้หมดเลย กำลังงอกจ้ะเห็ด นี่เด้อจ้ะ ยังอยู่กับการหาเห็ดเด้อจ้ะเด้อ ของ kii Family จ้ะ หรือเรียกง่ายๆก็สาวโคราชบ้านเองนะจ้ะ คนโคราชบ้านเอง เหมือนเดิมนะจ้ะ ขออนุญาตเก็บก่อนเด้อจ้ะเด้อ เดี๋ยวได้หลายได้น้อยไปดูกับบ้านเนาะ